สวัสดีจ้าพี่น้องกระถินน้อยมาแล้วเด้อจ้า หลังจากบ่ได้มาหลายมื้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้กระถินน้อยคิดอยากกินเมนูขาลายลวกจิ้มแจ่วเพี้ยขมๆเด้อจ้า แต่ว่ามื้อนี้จะเป็นสูตรแบบขาลายรวนเพี้ย ขั่วเพี้ยขมๆจ้าพี่น้อง ขั้นตอนแรกเราก็เอาเนื้อขาลายของเรามาซอยเป็นชิ้นๆแบบนี้ก่อน มื้อนี้ได้ขาลายมัดใหญ่จ้า ลายมันก็เลยบ่ค่อยสวยงามปานใดเนาะจ้า แต่ว่าบ่เป็นหยังแซ่บคือเก่าจ้า นี่ค่ะ เวลาพี่น้องไปสั่งซื้อก็บอกว่าเอาเนื้อขาลายน่องลายประมาณนี้ อันนี้เพี้ยของเรานะคะ ต้มสุกไว้เรียบร้อย มื้อนี้ต้มใส่ใบบักกูดพร้อมจ้า เอามาเทใส่ถ้วยเตรียมสำหรับเฮ็ดแจ่ว แล้วก็เหลือไว้จักหน่อยหนึ่งสำหรับเอาไปรวนเนื้อขาลายเนาะจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ ใครชอบขมๆก็ใส่ดีวัวเพิ่มเลยนะคะ มื้อนี้จัดให้เฒ่าพ่อแบบเต็มสูบจ้า ใส่ผงชูรสลงไป ใส่น้ำปลาลงไป แล้วก็ใส่พริกขั่วข้าวคั่วตามสูตรเฮ็ดแจ่วเลยจ้าพี่น้อง ความเผ็ดก็ตามใจชอบเลยเด้อจ้า ความขมตามใจชอบก็คือปรุงรสแล้วก็ซิมเบิ่ง คันเจ้าของมักหรือบ่มักแบบใดก็เพิ่มเติมได้จ้า จากนั้นก็คนส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันเด้อจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้อง แจ่วเพี้ย เพี้ยขมๆ เพี้ยหอมๆ แนะนำว่าต้องเอาเพี้ยไปเฮ็ดสุกก่อนเด้อจ้าพี่น้อง มันจะแบบกินง่ายสบายท้องมากๆ ใส่ผักหอมรวมลงไป ผักชี ต้นหอม สะระแหน่ หอมเปรย์จ้า ใส่ลงไปจุกๆเลย ใส่หัวหอมแดงด้วยนะคะ เฮาเฮ็ดแจ่วถิ่มไว้จ้า วิธีแบบว่าเวลาเฮาจะกินพวกรวนเนื้อย่างเนื้ออิหยังจั่งซี้ กระถินน้อยแนะนำว่าให้เฮ็ดแจ่วไว้ให้เรียบร้อยเนาะจ้า เวลาเฮาเฮ็ดเนื้อมาเรียบร้อย เฮาจะได้กินร้อนๆ ฟ้อนพร้อมเมาเลยจ้า อันนี้ก็เป็นเนื้อขาลายที่เราซอยไว้นะคะ เฮาก็เอาลงกระทะแบบนี้ แล้วก็ใส่ตะไคร้ แล้วก็ใส่เพี้ยที่เฮาแบ่งไว้ จ่งไว้เนาะค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือ ผงชูรส บ่แม่น ผงชูรส น้ำปลา บ่มีเกลือเนาะค่ะ ผู้ใดอยากใส่ก็ได้ แล้วก็สูตรกระถินน้อยก็ใส่ซอสหอยจักหน่อยหนึ่ง ให้เนื้อมันฉ่ำๆหอมๆจ้ะ จากนั้นก็ใช้วิธีการรวนๆๆไป รวนให้แบบพอสีมันเปลี่ยน พี่น้องอย่าเฮ็ดสุกเกินไปเด้อจ้า สุกเกินไปมันจะเหนียว เนื้อขาลายเนี่ย ถ้าแบบว่าเฮาเฮ็ดแบบบ่เป๊ะน่ะนะ บ่ถูกน่ะ มันจะเหนียวบักคักเลยเด้อจ้า แต่ถ้าเฮาเฮ็ดแบบเป๊ะน่ะนะ เฮ็ดสูตรกระถินน้อยรับรองแซ่บนุ่มถึงใจจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่น้อ วันนี้เป็นสูตรแบบรวนเพี้ยนะคะ ถ้าผู้ใดบ่อยากให้มันขมก็ใส่น้ำเปล่าหยอดลงไปจักหน่อยก็ได้จ้าพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาอยู่มากินมาแซ่บนำกันเด้อจ้า มื้อนี้ใช้สูตรแบบว่าเป็นกับแกล้มแล้วเนาะ ก็เลยแบบว่าต้องใช้ไม้จิ้มมาจิ้มเอาหลายๆ จิ้มเข้าไปแล้วก็วันเป๊กค่ะ <laughs> เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ผู้ใดยังบ่มีเมนูแลงนี้ก็ไปหามาอยู่มากินเด้อ ไปซื้อเนื้อน่องลายเนื้อขาลายอยู่ตลาด แล้วก็มาจัดแจ่วเพี้ยขมๆคือกระถินน้อย พ้อกันใหม่คลิปหน้า กดไลก์กดแชร์ให้กระถินน้อยแหน่เด้อจ้า บ๊ายบาย